ยังเยอะ
ดูมัน
ครับ
อ่ะสวัสดีครับใหม่หนึ่งสองสาม
ต่อกันครับ เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเช้านี้ครับผมเดี๋ยวก็จะไปเซเว่นให้ติดตามรับชมตอนต่อไป ก็สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับวันนี้ก็อยู่กับอยู่นา Channel นะครับวันนี้ก็จิพาพี่พี่น้องครับผม มาไต่แมงจีซอนนะครับผม วันนี้ก็ไต่ไป ทำกับข้าวเมนูหรือว่าไปใส่เบ็ดก็ได้ครับถ้ามีน้ำเนาะแมงจีซอนนี่ปลา ล่อปลากินดีขนาดนะครับผมมาอุปกรณ์มาเนี่ยก็มาแนะนำอุปกรณ์แม่นี่นิดๆน้อยๆครับผมนี่ครับ เป็นฮอนนะครับผมฮอนหนึ่งตัวแบตเตอรี่ฮอนก็เป็นฮอนหลักร้อยนะครับผม แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่มือสองครับท้ายออกจากรถก็มา ชาร์จมาไต่ได้ครับผมแล้วก็จะเป็นไฟ ไฟม่วงครับ นี่ครับไฟม่วง นี่หรือว่าผู้ใดมี ลำโพงบลูทูธก็สามารถใช้ได้นะครับผม เปิดเป็นเสียงเนาะล่อกีซ้อนครับผม แล้วก็จะเป็นแท่งน้ำเนาะกดหลุมไว้ใส่น้ำพอประมาณนะครับผม อ่างง่ายๆแห่งดีครับผมให้เขาหลายๆนะครับผม นะครับ มาทำการติดตั้งกันเลยครับ เดี๋ยวสามารถรอรุ่นมือเสานะว่าจะได้หลายปานใดครับผม อาจจะ ไม่ยามนะครับผมปล่อยไปมือเสาเลยทีเดียวแล้วกัน เพราะว่าอ่างมันใหญ่อยู่แล้ว ถ้าจะเอาไปเซเว่นก็ มา มาตักเอาก่อนครับผมไม่โดนมันติดตายเนาะเหยียบกันตายครับ เดี๋ยวไล่สายกันครับพี่น้องเอ้ย จะติดกั้งห้องใหม่นะครับให้ฮ้อนนะครับอย่ามันห่างครับไปเดี๋ยวฝนตกครับเพื่อฝนตกครับเมื่อได้ฝนตกนี่กระมังร้อยข้างล่างนะครับผม อะไรฝนตกแม่งกับบ้าเขา นี่แหละครับกระชิประมาณนี้นะครับผม อีกจักหน้าก็ค่อยจะเปิดนะครับให้มันมือจักหน้ากับใส่น้ำประมาณหนึ่งนะครับกะละมังครับ เอาไปทอดนะครับ ใส่ห้อยรสดีนะครับแซ่บหลายครับผม นี่บรรยากาศก็ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับผมแดดที่เริ่มจะลงแล้วครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับผม ฮ้อนหลักร้อยครับผมบ่พงบลูทูธก็ได้ครับ ได้กันครับเขาดีครับช่วงนี้ครับผม มาฟังเสียงกันครับผม ฮะ อันนี้ใต้ อุปกรณ์ก็จิประมาณนี้แหละครับเนาะครับผมก็ลองไปไต่เมืองนะครับแล้วแต่บางพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็มีหลายมีหลายนะครับ แตกต่างกันไปครับผมนี่ครับไปขัว ทอดหัวรสดีนะครับแซ่บๆหลายครับแกมเราสุดยอดเลยครับ ลองทำดูครับมารอชมบ้างครับนะครับ มันมันสิมีความหมายไหมครับขอแล้วฝนจะตกกับพอแล้วครับผม ฝนตกกระมังฟูแม่กับบ่ขอแล้วครับ ไปครับล้อรุ่นที่เดียวล้อรุ่นนี้ครับ นี่ครับไฟม่วงติดแล้วครับฮ้อนราคาถึงบ่แพงครับหลักร้อยครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าโดยประมาณแหละครับผม มันยังกี่ซ้อนครับวันนี้ก็บ่ค่อยลงนะครับผมวันนี้ เป็น ลงนิดนึงครับผมนี่ทำไมเอาไปใส่เบ็ดนี่ กำลังดีเลยครับผมนี่โอ้เจอตัวสดๆใส่เบ็ดนะครับผมมันอากาศก็เหมือนฝนตกครับผมเหมือนจะฝน อีฟ้ามืดขึ้นครับความใดก็จะประมาณนี้นะครับผม มันได้ไปใส่เบ็ดเนาะมีมีพี่เสื้อ มีแมงกีเตา มามาตักแล้ว ตักไปใส่เบ็ดนี่สุดยอดเลยเด้นี่
โอ้ตัวน้อยก็ไหลออกอยู่ตัวนี้
โอ้มีแต่ไข่ไข่เลยนี่
ไปมึงตายแล้ว
เราไม่เห็นแม่ตัวเองไหม
เห็นครับแมงอะไรก็ไม่รู้นี่
มีตัวไข่ด้วยครับพี่น้อง ไข่ไข่
เอามันขึ้นก่อนแมงอะไรก็ไม่รู้
เอาไปใส่เบ็ดเนาะ มันมีน้ำเนาะครับพี่น้องเอาไปใส่เบ็ดนี่สุดยอดเลย ปลากินดีกินไว้ ทำให้กินซ้อนเนี่ยนะครับผม
เห็นก็เปียกมันจะบินได้แล้วลูก
แม่ตัวแข็งก่อน สวัสดีครับ
อืม เอามาอ่านครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปต่อไม้ก่อน
สวัสดีครับใหม่หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจะพาจะพา ก็เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเช้านี้ครับผม
อะไรนะ
เดี๋ยวก็จะไปเซเว่นให้ติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับผมนี่ก็ น้อยๆ
อุ้ยบินออก
สดๆเดี๋ยวจะเอาไปใส่เบ็ดกันแล้วกันนะครับผมรอติดตามครับผม ขอบคุณ
ขอบคุณครับอุ้ย
นานาทุกท่านที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามให้ได้ท่านนะครับ พอกันไหม คลิปหน้านะครับผม
ฝากกดติดตามให้ตั้งครับ
นี่นี่นี่ ตรงนี้อ่านมาเลย
เอา
ฝากกดติดตามให้แม่ตั้ง
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไปแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวกินดีเลย
มาดูรูปเหมือนเดิม
สดจำนี่บ่ได้มันนี่ถือว่าบ่ลงหลายบ่ลงนะครับผมแต่มันไม่ใช่เป็นกระติโอเคครับขาวซะเหลือเกินครับผมมีแต่ตัวไข่บินไปแล้วครับผม
เราไปดู ไหน ไหน
ได้เป็นมือนะครับมือได้เนี่ยมือล้างมือก็ได้หลายครับผมมือได้หลายได้หลายครับผม แล้วแต่สภาพอากาศครับมื้อนี้อากาศไม่ค่อยดีครับมันฝนจะตก เปล่า
ไปเลยบ๊ายบายยาย